ลายชบาตัดแล้วนะคะเห็นไหมคะตัวนี้เป็นสีฟ้าลายชบาสีฟ้านะคะ ตัวนี้สวยมากๆ ตัดออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้วางลายแบบนี้นะคะ ลูกค้าสั่งตัดทรงป้ายมาสวยงามมากๆนะคะ ราคาผ้าลายชบาอยู่ที่169 บาทนะคะ ใครสั่งตัดทรงนี้มา500 บาทนะคะ ตัดอัดกาวนะผ้าตัวนี้มีหลายสีนะคะ เดี๋ยวดูสีท้ายคลิปได้เลยค่ะ